โอ้ ป๋าพา <laughs> เยี่ยมครับเยี่ยม นี่แอร์มาแบบนี้ไหม ว่าของแท้ครับ ไม่มีคันคันไหนแรงเท่าของแกครับของแกนี่แรงสุด <laughs> ถึงเราไหลบีแซงขนาดได้วะ ไหลบีเลยครับ ไหลบีขนาดเลยครับ จีดากไปเลยครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอไปนั่งรถกับป๋าพาครับ ได้ข่าวว่า เจ๋งสุดครับเจ๋งสุดในทีมครับ เจ๋งสุดในทีมครับ อยากลองนั่งด้วยคนครับจะเป็นไงครับ <laughs> ขอนั่งน้ำเนี่ยป๋า เอาคือเปิดมาได้ โอ้เย็นจัดได้ ฮะ อะไรนี่กองปะ
วางเอาไว้แต่นอนนอนกับลูก
ฮะ
ไว้แต่นอนกับลูก
นอน
นอนนั่นครับ
เอาไว้ถ้านอนทีเนี่ย
ครับลูกนอน
ป๊าดมือนั่นบ่มีแอร์ ฮะ
ใจ
ป๊าดโถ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 รถไหม
โอ้ยแต่หมอน
เบาโทรศัพท์กับผู้ใดน่ะ
ฟัง ท่านเขาเป็นนั่นแล้ว
ฮะ
ฟังเขาว่าเรื่องผีเรื่องอย่างนั้นเหรอ
โอ้เฝ้าฟังเขาเอาเลี้ยงผี โอ้ อันนี้ลูกผู้ใดเนี่ยเนี่ย
โอ้ย ลูกทั้งเข้าที่หลอกว่า
ฮะ
ละ
ขับรถสิบล้อสิเนี่ย
อ๋อ
โอ้ว่ามันลูกลูกสาว <laughs> อ๋อ เอา พร้อมแล้วครับกับความมันครับกับความมันที่ไร้ขีดจำกัดครับ ป๋าพาครับโอ้ย ไล่แซงอย่างเดียวเรา เออ หมดอ่ะ โอ้โหหมดอ่ะ แล้วว่าเจ๋งสุดในทีมครับ
โอ้โห
เจ๋งสุด ได้หลายเที่ยวก็มูเนาะย่ำย่ำแรง เออ
โอ้ไอ้ผมนี่ผมรถผมมันพังรถ
ฮะ
power มันพังมา power มันหลีกมันขาด
เนี่ย
ครับ
ปั๊มเพอเวอร์พังป่ะ
ครับครับ
เออมันเล่นนักเตะวะเนี่ย
เอ็ดแล้วครับเอ็ดดิบแล้ว
เห็นแล้วโอ้แซงเลยแล้ว <laughs> ไปครับไปครับไป
เป็นตลาด
เอาไปดำน้ำเสียโจเลยครับไปดำน้ำเสียโจเลย บีดากธรณีกรุ๊ปเลยครับเอามีหมองเวยอยู่ติป้าเนี่ยหัน
นะ
มีหมองกลับรถอยู่บ่เนี่ยหัน
ไปไหนไปเลย
เออกลับหมองได้ก็ได้ <laughs> เสียโจถอยเข้าไปครับ แต่ว่าป๋าผ้าเอาหนาเข้าไปเลยครับกลับหมองได้ก็ได้แล้วว่ะ
โอ้โห โอ้ยมัน
กระซังกระซังธรณีกรุ๊ป พูดอ่ะไปเลยแล้ว โอ้โหโอ้โหครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ <laughs> เมื่อนั้นไปท้ายอยู่บ้านดอนเข็มบ่มีแอร์ครับมื้อนี้มีแอร์ครับมื้อนี้ นี่มีแอร์ครับมีแอร์ครับ ชิคชิคชิวชิคชิวชิวชิว ปวด เกียร์หลงสิบ speed ครับ นี่เป็นสไตล์นะครับเป็นสไตล์นะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เออ เออนี่ครับ โอ้โห เยี่ยมมาก ขับขึ้นขั้นขั้นขึ้นครับขั้นนี้โดนไหมป๋า ขับมานานยังคันนี้เนี่ย
โอ้ย
ฮะ
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้วอืมแสดงว่ารู้รู้ใจกันเบิดแล้วมันมาเนี่ย
รู้กัน
รู้ใจกันหมดแล้วครับ โอ้ เพิ่นตั้งน้ำใส่ให้เราน้ำ
ครับไม่ใช่ไม่ได้ผมรู้
เออให้มันดำลงไง แน่นอนนี่ลีว่ะ อืม หลายขั้นนั้นมาก่อนครับ
แล้วมันมีน้ำมันเทบ่
ฮะ
มีน้ำมันเทเนี่ย
มันมีน้ำเทยากดิ เทบ่อยากออกกันเนาะ
เทเนี่ยบ่
อืม เร็วแรงทะลุนรก
รุ่นร้อยเก้าหา
ฮะ
เชียงเก้าหา
ไล่เข้าหาเลยครับเนี่ย
ร้อยเก้าหาโอ้ยบูมีอย่างเลย
หกดีสิบหกธรรมดา
แต่ดำมันก็หนักสี่ตันรถ มันหนักกว่า
ฮะ
หนักแต่ดำมันก็หนักกว่ามันนี่หรอก สี่ตันเนาะ
ดำมันเนี่ย ดำทองเลี้ยนี่บ่
รถมีโค้พูดเลยเว้ย ไม่ได้สตกกระทานหรอก
เออ
มีโค้เฉียวหลุดย้อนแล้ว เอารถเกียร์ขึ้นไปอย่างนั้น
ฮะ
ดินนู้นนั่นน่ะ
<laughs> ดินมันทันลงดิน
เอาเราโคเทีย
ป้า
โบเทียโบลง ดินนู้นน่ะ
มันมาลงจากหน่อยเด่นนะห้องเสียโจนะ
โอ้เนี่ยวันรถโบเทียโบเทียท้องก็ออกจากไรเนาะ
มันบอกจากหน่อยเลยตอนนั้น
เอารถเกียร์ขึ้นไปอีก
พูดอ่ะ เต็มคอลอย
ไปไปมากลับผมเอารถต่อเอารถเมื่อกี้ผมไปตั้งที่หรอก
โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อุ้ยมันมันมัน พาซิงครับพาซิง เขาได้คาเถียวน้ำมาปลาเนี่ย
บ่ครับ
มีแต่คาแรง อืม
มาสิได้หมื่นหา
เจ้
มันออกมาครับ
ตอนเรียนมันมาเนี่ย
คันอยู่วัด คันเรียนอยู่วัดก็ได้เดือนละหกพันวันละสามร้อย
อืม
มันก็ตกหมื่นหาคือเรามันได้เต็มก็ได้
ลุยแหลก
ไปละ
โอ้มันเลยวะ
มันไปได้ก็ไปละ
ไปได้กับไปตัวเดียว
ไปได้ก็ไป
ว่าอยู่อย่างนั้นวะ
แล้วไม่อยู่เนี่ยไปได้ก็ไป
ไปมาได้ยังไปพ่อมันวะ โอ้คือหลุมใหญ่แต่ป่า สมีวยัน โอ้โห เออ เขามีหลายรอยอยู่ มาต้องยันครับเพราะมีหลายรอยครับ เอาน้ำขั้นใดเฮาขั้นพี่ป่ะ
ครับผม
อืมแกเล็กซี่ขั้นทั้งพี่
ครับเดี๋ยวจะเอารถที่พ่อมันมันเทบอก
ฮะ
เทบอกไม่มีน้ำ อาศัยคุณตักน้ำใส่
อาศัยมันตั้งน้ำใส่หายมาดิ
ถ้ามีน้ำมันเทไง ถ้ามีน้ำมันเทยากหลาย ยาก เรื่องตักดินไว้แล้วก็ต้องวางดินเอาน้ำมาใส่ผมก่อนจะได้
เออ
มันเทไม่อยากออกนะครับ
เทบอก
ครับเดี๋ยวมันซ่าวันนี้
อืม
เอาโซ่เตะแล้วหลุดด้วยนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายนะ
ฮะ เตะ
เดี๋ยวหอยอยู่ป่ะ
เป็นยัง
เตะ
เอาแต่เต็นเอาคือบ่บอกแล้วมันหลุดออกเตะ
ครับ
เออคนบอกแล้วอืม มีคนบอกแกแล้ว แกหลุดครับ แม่นปะ
ลงนี้หลายเดือน
อีกนานอยู่เนอะอีกหลายเดือนอยู่
จะลงมาโค้ไม่ยิงเหรอ
พูดเสียโจ <laughs> โอ้ย
เออเทียบออกเนาะ มึงสี่แล้วนะครับมึงมีน้ำครับ
เออ
ผมผมก็เดียวไหมสี่แล้วครับมึงมีน้ำอ่ะ
โอ้ มันดำมันมันมาสั้นเนาะดำเนาะ
เล่นหนักไปกลับเนาะ เล่นหนักไปกลับเนาะก็มีน้ำมาเทียง่ายมันอ่ะมันเทียออกเลย
เออ
ถ้ามีน้ำนี่มันว่าเทียออกปั๊บปั๊บนี่ถ้ามันมีน้ำรู้คันนึงยังเพิ่งแช่ไว้ผมบอกน้ำเพิ่นไม่ได้เด้
อืม
เดี๋ยวว่าเอา ถ้ามันมีน้ำก็แช่น้ำมาใส่ใช่ไหม เอาลูกไปตักเอาน้ำมาขุดหลุมไว้ มาที่เส้นใส่หลุมไว้ เชียงเฮ็ดทีซี
โอ้ยามเช้า
ครับ
ยามเช้าตื่นตีสี่
ครับ
เอ
เฮ็ดโอก็เฮ็ดโอ
อ ยามโอ้ยามเช้าตื่นตีสี่ยามยามแลงเลิกอัน
ครับหกโมงห้าโมงหกโมงแล้วแต่ไปอีก
หกโมง ห้าโมง อ๋อก็ได้โออยู่แม่นบ่
ถ้าได้โอแค่น้องเฮ็ดเหรอ
ครับ
โอสามชั่วโมงเขาเลย
ก็มีเสมียนผู้ถ้าเบิ่ง เฮาอยู่แม่นบ่
นะตอนนั้นไม่ถึงรถกันนะ
เอ่อ
รถมันโค้ง
รถคันใด
นะมันโค้ง
เพิ่งไปคู่คันนั้น เสมียนน่ะ อืม อืม ป๋านอนแน่นอนถึงรถเลยบ่ครับ
ครับผม
โอ้โห อยากอากเลย อ่ะป๋าขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ครับผม
ครับ มาทายป๋าผ้าครับมาเนี่ย
โอ้ย
ผ้าซิ่งครับ <laughs> ป๋าผ้าผ้าซิ่ง มาดูสัมผัสความแรงครับของป๋าพา <laughs> โอ้ ดำทองเรือครับพี่น้อง แรงได้ใจอีหลี